ครับขอขอถามอาจารย์พศิน สุนทราธนกุลครับว่า เอ่อองค์ความรู้เรื่องสมุนไพรเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับ กับฮอร์โมนในร่างกายเราอย่างไรบ้างครับ
โอเคนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย นะครับ ฮอร์โมนมันมาจาก กลุ่มเซลล์ที่ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมน นะครับ ในร่างกายเราเนี่ยมันมีกลุ่มเซลล์อยู่เจ็ดกลุ่มด้วยกัน ทำหน้าที่เป็นเนื้อเยื่อทำหน้าที่เป็นกระดูกทำหน้าที่เป็นต่อมไร้ท่อ ทำหน้าที่เป็นเซลล์สมองนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันประกอบขึ้นด้วยเซลล์ทั้งสิ้นเลย รวมกันเป็นกลุ่มแล้วทำหน้าที่ ทีนี้ เซลล์ทุกเซลล์มันมีอายุอยู่ได้ เพราะได้รับอาหาร นะครับ อาหารที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ย พอผ่านกระบวนการย่อย นะครับมันจะแตกตัวออกไปอยู่ในรูปของเคมีชีวภาพ นะครับมันไม่ใช่เป็นโปรตีนไม่ใช่เป็นเอ่อคาร์โบไฮเดรตไม่ได้เป็น เอ่อวิตามินเกลือแร่ไขมัน ไปให้เซลล์โดยตรง แต่สิ่งเหล่านี้ อาหารทั้งห้าหมู่เนี่ย มันถูกย่อยแล้วแตกตัวอยู่ในรูปของ เคมีชีวภาพ ซึ่งมันตอบสนองต่อร่างกายหรือต่อเซลล์ทุกเซลล์ได้ดีกว่าเคมีสังเคราะห์ ทีนี้พอดูดซึมเข้าไปแล้วเนี่ย เซลล์ทุกเซลล์ต้องการสารอาหารครบทั้งห้าหมู่ คือต้องมีโปรตีนมีคาร์โบไฮเดรตมีไขมันมีเกลือแร่มีวิตามิน แต่ที่จำเป็นต้องใช้มากๆโปรตีน นะครับใช้มากที่สุดเลย ถัดไปคือคาร์โบไฮเดรต นะ เพราะไปช่วยในเรื่องให้ก่อให้เกิดพลังงาน นะอาหารเมื่อเข้าสู่เซลล์แล้วถ้าไม่มีพลังงาน พลังงานเปรียบเหมือนความเหมือนไฟ ที่เราใช้ในการหุงต้ม ถ้ามันไม่มีไฟ อาหารที่เข้าไปมันก็ไม่ไม่สุก ก็ไม่ร้อน เอาไปใช้ประโยชน์จะไม่ได้ แบบนี้เป็นต้น นะครับ ทีนี้ ถัดไปคือตัววิตามินกับเกลือแร่ เจ้าเกลือแร่เนี่ยครับ คือส่วนที่เราเรียกกันว่าเคมีชีวภาพ มันต้องออกไปอยู่ในรูปของเกลือแร่ แล้วถึงจะเอาไปใช้ นะครับ วิตามิน จำเป็น ในส่วนที่ เซลล์ทุกเซลล์ต้องเลือกเอาไปใช้ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างกลุ่มเซลล์สมอง ต้องการวิตามิน B นะครับเป็นกลุ่มวิตามิน B ถ้าขาดเมื่อไหร่ เซลล์สมองจะทำงานติดติดขัดขัด แต่ถ้ากลุ่มวิตามิน B สมบูรณ์ นะครับ การทำงานของเซลล์สมองก็จะสมบูรณ์ แต่เซลล์สมองก็ไม่ได้ต้องการแค่ วิตามิน B อย่างเดียว
ที่พูดตอน
เขาก็ยังต้องการวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E เพียงแต่ ของเหล่านั้น เขาใช้ไม่เยอะ แต่ก็ขาดไม่ได้ นั้นสรุปว่าเซลล์ทุกเซลล์นะครับ จะทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ ต้องได้สารอาหารครบทั้งห้าหมู่ นี่ประการแรก ถัดมา สารอาหารทั้งห้าหมู่นั้นเขาต้องได้อย่างพอเพียงต่อความต้องการของเขา เขาถึงจะทำงานได้ดี นะครับ ทีนี้ เซลล์ในร่างกายเนี่ยมันมีอยู่เจ็ดกลุ่มก็จริง แต่ทุกกลุ่มไม่ได้ทำงานแบบอิสระ นะครับ สมอง ทำหน้าที่เหมือนว่าจะ เอ่อมากที่สุดคือควบคุมการทำงานของเซลล์ทุกเซลล์ของกลุ่มเซลล์ทุกกลุ่ม แต่มันก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของสมอง นั่นคือกลุ่มที่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจ สมองไปบังคับให้เต้นแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้ นะครับ เขาทำหน้าที่ของเขาเอง ในส่วนของ การควบคุมส่วนต่างๆสมองเป็นตัวควบคุมเป็นตัวสั่งการ แต่สมองจะสั่งการได้ดีก็ต้องอาศัยความสมบูรณ์ของฮอร์โมน เพราะฮอร์โมนจะไปกระตุ้นให้สมองส่วนกลางนี้ต้องทำงานแบบนี้แบบนี้สมองซีกซ้ายทำงานอย่างนี้ซีกขวาทำงานแบบนี้สมองส่วนหน้าทำงานแบบนี้ นะครับ และ โปรตีน ก็สำคัญ สำคัญกับสมองตรงไหน ตรงที่ เซลล์สมองจะสั่งการออกไปได้ ก็ต้องสั่งการผ่านโปรตีนซึ่งเป็นสารกลุ่มสารสื่อประสาท เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าความสำคัญจริงๆแล้วมันอยู่ที่อาหารที่เราบริโภคเข้าไป ได้รับ สารอาหารที่สำคัญเพียงพอไหม นะครับ อาหารทุกชนิดต้องเป็นอาหารธรรมชาติ ถึงจะให้สารอาหารที่ร่างกายเราต้องการได้เพียงพอได้พร้อมเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง ถ้าเป็นสารอาหารที่มาจากการสังเคราะห์ นะครับ มันจะ ได้ผลไม่เต็มที่ และจะมีส่วนที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกาย สารสังเคราะห์มันไปจากตรงไหนไปจากการแปรรูปแล้วเอาเคมีเข้ามาเติม อย่างเช่นเราทำไส้กรอกทำแหนมทำอะไรก็แล้วแต่ ประเภทนี้ นะครับ จัดเป็นอาหารแปรรูปที่มีเคมีสังเคราะห์เข้ามาปน ถามว่ากินแล้ว ได้ประโยชน์ไหมได้ครับ เซลล์ก็ยังนำไปใช้ประโยชน์ได้บางส่วน แต่ผลเสียที่ตามมา จากการที่มีเคมีสังเคราะห์ปนอยู่ เขาถึงแนะนำไม่ให้กินอาหารประเภทนี้ ให้กินอาหารธรรมชาติเป็นหลัก เพราะอาหารธรรมชาติแปรรูปแล้วได้เคมีธรรมชาติที่ร่างกายต้องการ เกิดปัญหาขึ้น ไม่เกิดความผิดปกติขึ้นเคมีสามารถร่างกายสามารถขับเอาสารอาหารเหล่านี้ออกได้ง่าย ง่ายกว่าเคมีสังเคราะห์ เกิดสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นภายในเซลล์เซลล์สามารถขับสิ่งเหล่านี้ออกได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับ ที่เราจำเป็นต้องได้สารอาหารจากธรรมชาติ โดยเฉพาะกลุ่มของโปรตีนเกลือแร่และวิตามิน สามกลุ่มนี้เซลล์ทุกเซลล์ต้องการ แล้วขาดไม่ได้ ไม่ว่าจะน้อยแค่ไหนก็ขาดไม่ได้ วิตามินนี้เขาไม่ได้ต้องการเยอะนะครับในแต่ละเซลล์ แต่ขาดไม่ได้ต้องมี ให้ให้ครบต้องมีให้พอ สรุปว่าในอาหารทุกชนิด ในพืชทุกชนิด มีประโยชน์ต่อ ร่างกายมนุษย์ทั้งสิ้น เพียงแต่ว่า พืชชนิดนั้นให้สารอาหารได้แค่ไหน แล้วเราสามารถเอาสารอาหารเหล่านั้น แปรรูปเป็นเคมีธรรมชาติในร่างกายเราได้ดีแค่ไหน ซึ่งในส่วนนี้ โดยส่วนตัวผม ทุกคนต้องไปดูในเรื่องของ การรับประทานอาหาร ดูในเรื่องของขบวนการย่อยและขับถ่าย ถ้า อาหารดี ขบวนการย่อยดีการขับถ่ายดี แน่นอนสุขภาพคนนั้นจะดี ที่เราป่วยที่เรามีปัญหาเป็นเพราะเราได้อาหาร ดีไม่พอ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ดีไม่พอ ระบบย่อยเรา ใช้การได้ไม่ ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้สารอาหารเหล่านั้น ไม่ได้รับประโยชน์ร่างกายไม่ได้รับประโยชน์แท้จริง แล้วพอระบบย่อยเราไม่ดีระบบขับถ่ายเราก็จะเสียตามไป นะครับ ดังนั้นผมจะให้ความสำคัญกับเรื่องระบบย่อยการขับถ่ายและอาหาร ส่วนอื่นๆนั้นถ้าเราส่วนนี้ดีส่วนอื่นดีหมดครับไม่ว่าจะระบบการขนส่ง ระบบหลอดเลือดหรืออะไรก็แล้วแต่มันไปจากตรงนี้ทั้งสิ้น เพราะเซลล์ทุกเซลล์ที่อยู่ในร่างกายเรา ต้องการอาหารเขาถึงจะทำงานได้ หลอดเลือดก็ประกอบขึ้นด้วยเซลล์ทุกเซลล์ นะครับ เพราะฉะนั้น ผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับ โอเคนะครับ